สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เคยสงสัยไหมคะ เลือกแตงโมยังไงเนาะให้หวานกรอบหอมอร่อยนะคะ เคยสงสัยไหมคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ เวลาเราเลือกแตงโมมานะคะ ลองดีดดูเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เนื้อต้องแน่นๆเลยล่ะค่ะ ลองดีดดูนะคะ ต้องแน่นๆค่ะ จากนั้นเราลองมาดูที่ก้นของแตงโมกันนะคะ เขาจะต้องชิดกันนะคะ ลายนี่แหละค่ะ ต้องชิดๆกันนะคะ ยิ่งชิดกันยิ่งดีค่ะ หมายถึงว่าเปลือกเขาจะบางนะคะ แตงโมลูกนี้เปลือกจะต้องบางค่ะ ยิ่งชิดกันยิ่งดีนะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ ลองมาสังเกตดูนะคะ ที่เถาของแตงโมกันค่ะ ลองหงายดูนะคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าเถาของแตงโมค่ะ เลือกที่เถาแห้งๆนะคะ ถ้าเถาแห้งเนี่ยค่ะ แปลว่าแตงโมลูกนี้แก่จัดนะคะ ถ้ายังไม่แห้งถือว่ายังไม่พร้อมรับประทานนะคะ และที่สำคัญก็คือขั้วของเขานะคะ ยิ่งงอนนะคะ ยิ่งงอนมาก ยิ่งแห้งมาก ก็ถือว่าจะยิ่งหวานค่ะ สังเกตดูนะคะ ความสมบูรณ์ของลูกอยู่ที่เถาของแตงโมล่ะค่ะ ถ้าเราเลือกนะคะ เจอที่มีลูกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แปลว่าตรงนี้ล่ะค่ะ เขาวางไว้บนดินเป็นเวลานานๆนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องเลือกสีเหลือง ควรจะเป็นสีเหลืองเข้มๆค่ะ ถ้าไม่มีได้ก็ยิ่งดีนะคะ สังเกตดูสังเกตดูค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ ในลูกแตงโมนะคะ ถ้ามีเส้นเขียวๆแบบนี้นะคะ หมายถึงเม็ดของแตงโมค่ะ เลือกที่มีเส้นสีเขียวๆน้อยๆนะคะ ก่อนรับประทานทุกครั้ง เราควรทำความสะอาดล้างลูกแตงโมก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มีสารตกค้างค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าแตงโมลูกนี้ของเจ๊กุ้งผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากที่เราหั่นแตงโมแล้ว ควรทานให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ เพื่อไม่ให้รสชาติของเขาเปลี่ยนนะคะ ว้าว อย่างนี้ถือว่าผ่านค่ะ แก่จัดใช้ได้เลยละค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกพร้อมทานกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานแตงโมก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ